กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ ครัวคุณย้งวันนี้จะมารีวิว นี่นะน้ำพริกเผา ผักจิ้มนะฮะ น้ำพริกเผานะฮะ สูตรการทำน้ำพริกเผาเนี่ยเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันใต้คลิปนะฮะ เพื่อนๆก็ไป นำสูตรนั้น ไปทำรับประทานได้เลยจ้า ทานกับผักสดนะฮะนี่น้ำพริกเผาจะต้องทานกับผักสด นี่นะฮะอร่อยๆนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะฮะ ถ้ามีไข่ต้มด้วยนะฮะก็จะสุดยอดเลยนะฮะนี่นะฮะ อร่อยๆจ้า แต่วันนี้ไข่หมดนะฮะไม่มีไข่ต้มนะฮะ นี่นะฮะ สูตรการทำน้ำพริกเผาเนี่ยเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะฮะเพื่อนๆก็ไปชมกันนะฮะ แล้วก็ทำรับประทานได้เลยจ้านะฮะ สูตรเด็ดครัวคุณย้งนะฮะนี่น้ำพริกเผา อร่อยอร่อยจ้า มาทานกันเลยครับ ทานกับ ผักสดนะฮะ ใช้ผักผักสดจิ้มนะฮะนี่นะฮะ อร่อยอร่อยจ้า ไม่ว่าจะเป็นแตงกวา นะฮะผักกาดขาว ผักอะไรก็ได้นะฮะที่เราชอบ ได้เลยนะฮะนี่นะฮะ อร่อยอร่อยจ้า สูตรเด็ดเคล็ดลับนะฮะการทำ น้ำพริกเผานะฮะ เพื่อนๆก็ เดี๋ยวจะไปชมกันใต้คลิปนะฮะได้เลยนะฮะนี่นะฮะ แต่ตอนนี้นะขอชิมสักนิดหนึ่งนะฮะ ว่าทีเด็ดแค่ไหนนะฮะนี่นะฮะ นี่นะฮะขออนุญาตใช้มือเลยนะฮะนี่เนี่ยฮะ นี่แบบคนโบราณนะนี่เนี่ยฮะ น้ำพริกเผานะฮะอร่อยอร่อยจ้ะ นี่นะฮะ อืม รสชาติกลมกล่อมนะฮะ นี่นะอร่อยอร่อยจ้ะ มาทานกันเลยครับ นี่นะฮะ อร่อยอร่อยนะจ๊ะนี่นะฮะ แหมนี่ ยอดเลย ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะฮะ นี่ฮะอร่อยอร่อยนะฮะ สูตรการทำน้ำพริกเผาเนี่ยเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็ไปชมกันได้นะครับไปทำรับประทานได้เลยจ้า ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจอ้อและอย่าลืม ช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปเดินจ้ะวันนี้สวัสดีนะครับไปละกิ๊บๆหอม กุน